สไลด์หน้าหน้านี้ก่อนนะครับ เป็น outline นะครับของสิ่งที่เราจะจะได้หารือกันหรือว่าพูดคุยกันเล่าให้ฟังแบ่งปันประสบการณ์กันในในวันนี้นะครับ ก็ ส่วนที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นส่วนที่เรา จะชี้ให้ท่านเห็นก่อนนะครับ ว่าตัวตัว roadmap ของการทำ joint venture หรือตัว เจ วี roadmap เนี่ยมันมันมีอะไรบ้างนะครับ มันเริ่มต้นจากตรงไหนนะครับ แล้วก็แล้วก็สุดท้ายเนี่ยมันจบ ที่ตรงไหนนะครับ ส่วนต่อมาเนี่ยเรา จะ นำท่านไปสู่เรื่องของ เจ วี Model นะครับ แล้วก็จะเป็นเรื่องของตัว Finance ของตัว Joint Venture นะครับ ว่า มีหลักคิดอย่างไรนะครับตัวตัว Finance Model ของตัว Joint Venture เนี่ยมันมันมีแบบไหนบ้างนะครับ ท่านเลือกใช้อย่างไรได้ให้มันเหมาะสมกับสิ่งที่เราต้องการ แล้วก็สิ่งที่เป็น objective ของตัวตัว Joint Venture นะครับ ส่วนที่สามเนี่ยเราจะ cover กันในเรื่องของ tax planning และในในในมุมของ joint venture นะครับ ทั้งในมุมของตัวกิจการ นะครับ แล้วก็ตัวของตัว เจ วี partner ด้วยนะครับ ว่าเอ่อ เจ วี partner ต้องต้อง concern เรื่องเรื่อง tax เอ่อประเด็นใดบ้างนะครับ ส่วนสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นจะเป็นส่วนที่ลงรายละเอียดในเรื่องของตัว เจ วี agreement นะครับ ว่าตัว เจ วี agreement เนี่ยเราจะพูดกันในเรื่องของเอ่อ key terms นะครับสิ่งที่เป็นสาระสำคัญ เราจะหยิบยกมาในในประเด็นที่เราเห็นว่ามีความน่าสนใจ แล้วก็อาจจะมีประเด็นต่างๆที่ที่ฝากให้ท่านไปคิดต่อนะครับอาจจะไม่ใช่ทุกข้อนะครับ ทุกทุกทุก ข้อสัญญาในตัว เจ วี agreement แต่ก็จะพยายามหยิบตัวข้อที่มันน่าจะน่าสนใจ แล้วก็เกี่ยวข้องกับการทำธุรกิจมาพูดคุยกันในวันนี้นะครับ
จากสไลด์หน้านี้คุณอภิชนสงสัยไหมครับว่า ทำไมเราถึงจัดวางตัวที่เป็น เจ วี Agreement ไว้ในหัวข้อสุดท้าย ทำไม เราถึงเอา เจ วี Roadmap ตามด้วย เจ วี Model และ Finance และ Tax ไปขึ้นก่อน เจ วี Agreement สงสัยไหมครับ
เอ่อก็จริงๆก็ คิดเข้าใจว่าหลายๆท่านน่าน่าน่าจะมีความสงสัยแบบนี้อยู่นะครับว่าว่าทำไมเอ่อ เจ วี Agreement เนี่ยมันมันถึงมันถึงอยู่ท้ายสุดในในการหารือของเราเนาะเพราะว่าแต่ก็ต้องต้องต้องเรียนว่าจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อ ตัวตัว เจ วี Agreement เนี่ยมันไม่มีเรียกว่ามันไม่มี pattern มันไม่มีตัวตัวฟอร์มที่ที่ตายตัวอยู่แล้วนะครับ ซึ่งมันก็ต้องเอ่อสะท้อนมาจากตัวตัว roadmap ตัว finance ตัว model รวมถึงตัวภาษีที่ที่ที่มันที่มันอาจจะทำให้เกิดการร่างสัญญาแบบใดแบบหนึ่งขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเวลาเรามองตัวตัว joint venture เอ่อ project เนี่ยนะครับ ก็เรื่องของ agreement เนี่ยน่าจะเป็นข้อท้ายๆที่เราจะคุยกัน นะครับ
ครับ
ถ้างั้นเอ่อจะขออนุญาตเอ่อไปที่สไลด์สไลด์แรกนะครับ ที่เป็นในส่วนของเนื้อหา เป็นเรื่องของ Joint Venture Roadmap นะครับ อยากให้ท่านดูนะครับว่าจุดเริ่มต้นนะครับของการเริ่มเข้ามาจะทำ Joint Venture ร่วมกันเนี่ยนะครับ ท่านควรจะเริ่มจากอะไรก่อนนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับถ้าเห็นในตัวสไลด์เนี่ยเอ่อ commercial term เป็นสิ่งที่จะต้องคุยตั้งแต่ต้นนะครับ commercial term เนี่ยมันไม่ใช่คุยแล้วแล้วแล้วจบแล้วจะเป็น step ต่อไป commercial term เนี่ยมันมักจะกลับมาเอ่อให้เราคุยกันอยู่ตลอดนะครับ จนกว่าตัวสัญญาเนี่ยมันจะมันจะ finalize กันได้ แล้วก็นำไปสู่การการปฏิบัติตามสัญญาต่อไปนะครับ แต่ว่าตัว commercial term เนี่ยเป็นเป็นเป็นสิ่งแรกที่ที่ต้องคุยกันให้ให้ให้เคลียร์นะครับ ระหว่างตัว เจ วี partner นะครับ ซึ่งไอตัว topic หรือว่าตัวเนื้อหาของตัว commercial term ที่เราจะคุยกันเนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นสิ่งที่ไปสะท้อนอยู่ในตัวสัญญา joint venture agreement ด้วย นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเอ่อ business objective ของของตัว เจ วี company นะครับ จะมีจะมีวัตถุประสงค์ในการเอ่อประกอบธุรกิจอะไรแบบไหนนะครับเอ่อตัวตัว commercial terms นะครับ ก็เอ่อเราต้องคุยกันในเรื่องของเอ่อโครงสร้างทุนนะครับ โครงสร้าง finance ของตัวตัว joint venture นะครับ ว่าจะมาอย่างไงนะครับ รวมถึงพวกข้อเอ่อข้อต่างๆนะครับ ที่เป็นหน้าที่ของแต่ละฝ่ายนะครับเอ่อฝ่ายไหนมีหน้าที่ต้อง contribute อะไรให้กับตัวตัว เจ วี นะครับ ก็ก็เป็นสิ่งที่ต้องคุยกันตั้งแต่ต้น
คือถ้าพูดถึงตัว commercial term เนี่ย จากประสบการณ์เนี่ย เท่าที่เราทำ joint venture มาให้ลูกค้าคุณอภิชนคงจำได้ว่า มันมีประเด็นที่เป็น เหมือน เจ วี checklist
ครับ
อยู่ประมาณสักสามสี่สิบหัวข้อได้นะครับ เริ่มตั้งแต่มา
ใช่
joint venture กันเพื่อทำ ทำกิจการอะไร ต้องคุยกันให้ชัด ยกตัวอย่างเช่นสหพัฒน์ใช่ไหมครับ ทำเรื่องลอสันจับมือกับ วี จี ไอ วี จี ไอ เป็นบริษัทลูกของ บี ที เอส ซึ่งทำโฆษณาเนี่ย อันนี้ข่าวก็ปรากฏให้เห็นแล้วว่า ทำลอสันตามสถานีรถไฟฟ้า ที่รถไฟฟ้าไปถึง นะครับ หรือแม้แต่อย่างบริษัทที่ทำเรื่องขายทางทีวีเนี่ย ที วี Thunder ทำกับบริษัทที่ขายทางทีวี นี่เป็น เจ วี เพื่อเพื่อที่จะมีจุดประสงค์อะไรนี่เขียนให้ชัดนะ Commercial Term หลักๆไม่เขียนเยอะเพราะยังไม่เป็นสัญญา ถ้าจากสไลด์เนี่ยท่านจะเห็นว่าตัวสัญญาเนี่ยจะไปอยู่ใน ขั้นที่สี่ด้วยซ้ำ Commercial Term มาก่อนว่าจะคุยเรื่องทางธุรกิจอะไรกันถึงจะเป็น Joint Venture จะร่วมทุนกันนะครับ ใน Commercial Term ก็บอกอีกว่าในตัวโครงสร้าง ของ เจ วี ใครจะบริหารจัดการอะไร ใครจะวางตัวตำแหน่ง ซี อี โอ ใครจะวางตัวตำแหน่ง ซี เอฟ โอ นะครับ วางแผน เรื่องของ โซนนิ่งอีก มา เจ วี การโซนนิ่งเฉพาะในประเทศไทยไหมหรือว่าโซนนิ่งไปทั่วเอเชียอันนี้คือสิ่งที่อยู่ใน commercial term เขียนให้ชัดเพื่อเป็น เนื้อหาเบื้องต้นครับก่อนที่จะไปคุยกันในรายละเอียดเพราะเดี๋ยวมันจะมี เส้นทางที่ต้องไปอีกในใน เจ วี Roadmap นี้ นะครับ อันที่สองก็จะเป็นเรื่องโมเดลใช่ไหมครับ แล้วก็ไปเรื่อง finance ไปเรื่อง agreement ไปเรื่อง management แล้วก็สุดท้ายก็ exit นี่คือสิ่งที่เป็น roadmap เหตุผลที่ทำไมต้องมี roadmap ให้เห็นก็คือว่า จะได้รู้ว่าเราเนี่ยคาดหวังอะไร และเมื่อเราคาดหวังแล้วเนี่ยวันนี้เรายังล้าหลังอยู่หรือเปล่า แล้วมันยังทันเวลาไหม การที่ท่านมา joint venture กันเนี่ยท่านต้องการ ทำธุรกิจ ดังนั้นการทำธุรกิจมีกรอบเวลามีเรื่องต้นทุนทางการเงิน มีเรื่องการบริหารเรื่องคน ถ้าไม่มี roadmap เหมือนกับว่าท่านเดินทางโดยไม่มีแผนที่ อันนี้น่ากลัว นะครับ คุณอภิชนต่อครับ
ครับก็ ในในเรื่องของ ทั้ง commercial terms แล้วก็ตัว agreement เนี่ยรวมถึงโมเดลแล้วก็ finance ที่ที่เกี่ยวข้องกับตัว เจ วี เนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะได้คุยกันต่อไปในในในสไลด์ถัดไปนะครับ